สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยานะครับ วันนี้พามาเอาผึ้งนะครับ ดูครับผึ้งรังนี้ก็เห็นไว้สิบกว่าวันแล้วนะครับ ดูครับ ดูนะครับ อยู่แบบง่ายๆครับ ไม่สังเกตดีๆก็ไม่เห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับรังใหญ่นะครับ ดูข้างล่างครับ
ไม่สูงนะครับจากข้างบนเลย
มาเนี่ยดูเนี่ย ไปครับเตรียมตัวลุยเลยครับ ไปครับลุยเลยครับ
ไม่บุญยากก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ตัวออกมา
ดูบิเดี๋ยวแตนบะ
เนี่ย
เล่มหันนี่
โอ้แตนซ้าย จะได้เลย
เอาไว้กันนะ เบนซินก็มากกว่า
เดี๋ยว
แต่ ต่อนะ
หยอกปีหลายรอบแล้วนี่แตนนี่ โดนควันมันนี่สัก ครับ เจอแตนนะครับ จัดการแตนก่อนครับ แตนกับผึ้งครับอยู่ติดกันเลยครับ จัดการแตนก่อนนะครับ ไปลุยเลยครับเผาแตนเสร็จแล้วก็ เออเออ มันเป็นแตนก็เป็นผึ้งบินออกมา ดู เอาเลยงั้นละนะ ตัวแย่มันมันนะ โอ้โหโอ้แซกลูกเอา มันโดนควันจ้ะ ไม่เต็มตัวครับเว้ย เป็นยังเป็นยัง ลองคบหน่อยนะ โอ้โหขาวอากลากครับขาวอากลากดีเลยครับ ที่มาของคำว่าขาวอากลาก
มันโดนควันหนึ่งกำมือดี
อืม ตัวเป่าควันไว้ตั้งหลังปีละ ควันใส่ตั้งหลังปี หน่อยจีได้หมูฮะเนาะ ก็ตำจีกินจับจี ขึ้นง่ายจีเนี่ย ไปตั้งกล้องแป๊บครับ ขอข้างในก็จะได้หมู
ป้าสองห้างเหรอ
เออห้างใหม่วะไม่ก็เก่า
ห้างห้างน้อยมันจะให้จะเต็มอ่ะ
นี่ครับขาวอักลากครับขาวอักลากดูครับ
เออ
หลุมเต็มหมดเลยยังตั้งหลัง
เออ ห้างเองทอกับปลาพวกไม่หันนะ
หัวน้ำ หัวน้ำครับหัวน้ำ
รุ่นหัวน้ำครับดูหัวน้ำโอ้หัวน้ำเล็กครับ
อุ้มอุ้ม
หัวน้ำอุ้มๆครับแต่เล็กครับ
เดี๋ยวเขาเขาเดี๋ยวป่อง
ขึ้นมานี่เกือบหันก่อนแตนซ้ายนี่ฮะเสียซอกนี่เหรอ
ไหน
นี่ฮะจีเพิ่งเนี่ย
ฮะ
จีเพิ่งเนี่ยเขาว่าหัน
แสน
อืม
เออ
แตนซ้าย
โอ้ หยอกกลางเด่นเนื้อได้บอม รับตาให้หน่อยวะ
ที่ไปแกงเลย ตัวสเลม
เกสรจัดเหมาะ แล้วไปโหดขายนะมีใครหามซื้อต้องเกสรเนาะ
อืม
บ้านเฮาเนี่ย
มีใครขายด้วยเด้อมีใครลองขายพอ
ก็มีเก็บไว้สัตว์ มันต้องอันงามๆเหมือนกัน
ผมพูดนะ ก็หันในกลุ่มมันยังขายเป็นกิโลไปสามร้อยกันนะ
เนาะเก็บไว้ลองโหดขายก็ได้เลย โหดขายในของกินมันแก่นะ ของเขามันมีตู้เย็นรถเย็นส่งได้ ถ้ามีรถเย็นส่งเดี๋ยวปีไปขายอ่ะ หมูเจ๊งมา
ของนิ่มเนาะ
ฮะ
ของนิ่มเนี่ย
ไหน
นิ่มไอ้เพชรเนี่ย
นาโรงเรียนนี่
บอ ตุ่มประดำเนี่ยเออบ้านถูกว้าวเนี่ย สาขาใหญ่มาเนี่ยมันมีด้วย
อ๋อ
มีส่งเย็นเนาะ ราคาส่งมันก็คิดตามน้ำหนักก็ไป แล้วยังส่งยัง ส่งจีหีดวะ
อันนาทามีจานก็เรียบปิ่มหูก็ เขาสอนหามีดในถุงน่ะ พึ่งนี่หมูจังไหมก็ตักมาสั่งเนี่ยปิบบ่มีสี ส่งเย็นเลยนะ
รถนิ่มอ่ะมันมี
สองก็เอาก้า มีก็ไม่รู้ผล ขมแต่ขม ขมดังฟักเลย นี่นะครับชิ้นแรกครับ
แขนกลับมาหาห้าง
มีแห้งกลมตัวได้
อืม
ผม
อืมอืมอืม
ดูครับชิ้นที่สองครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ผลงานของรังแรกครับสองชิ้นครับ สวยๆนะครับโอ้ ลุดมือนะ นี่ครับ